โปรเจกต์ 4 Economic New Project กันยายนนี้เปิดรถไฟทางคู่จากนครปฐมถึงประจวบ ทะลุชุมพร ส่วนที่ 1 สาระสำคัญของข่าว นายเอกรัฐ ศรีอารยันพงศ์ หัวหน้าสำนักงานผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย เปิดเผยถึงความก้าวหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วน ว่าตามที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ลงนามสัญญาโครงการก่อสร้าง รถไฟทางคู่ 7 เส้นทาง และโครงการก่อสร้างทางรถไฟสายใหม่ 2 เส้นทาง ตามแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน โครงการที่ก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดให้บริการแล้ว 2 โครงการคือ 1. โครงการช่วงชุมทางฉะเชิงเทรา คลองสิบเก้ แก่งคอย 2. โครงการช่วงชุมทางถนนจิระ ขอนแก่น โครงการที่อยู่ระหว่างก่อสร้าง และใกล้เสร็จแล้ว 3 โครงการ ได้แก่ โครงการช่วงนครปฐม หัวหิน โครงการช่วงหัวหินถึงประจวบคีรีขันธ์ และช่วงประจวบคีรีขันธ์ถึงชุมพร ส่วนที่ 2 วิเคราะห์ประเด็นที่น่าสนใจของข่าว ประเด็นที่ 1 ความก้าวหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สามารถเปิดให้บริการได้ตามแผนที่กำหนด และส่งผลให้ขณะนี้การดำเนินโครงการต่างๆมีความก้าวหน้าโดยมีรายละเอียดดังนี้ โครงการที่ก่อสร้างแล้วเสร็จจะเปิดให้บริการแล้ว 2 โครงการ คือโครงการช่วงชุมทางฉะเชิงเทรา คลองสิบเก้ แก่งคอย และโครงการช่วงชุมทางถนนจิระ ขอนแก่น ประเด็นที่ 2 การขนส่งสินค้าและขนส่งผู้โดยสารที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคต การก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วน 7 เส้นทาง และเส้นทางทางสายใหม่ 2 เส้นทางแล้วเสร็จ ประเด็นที่ 3 ภาพรวมทั้ง 3 โครงการ เริ่มมีการทดลองให้เปิดใช้ทางคู่ใหม่บางช่วง เพื่อทดสอบระบบทางไปแล้ว จากนั้นทางการรถไฟมีแผนเปิดใช้งานจริงช่วงเดือนกันยายน 66 ส่วนที่ 3 หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง และการดำเนินการ 3.1 การรถไฟแห่งประเทศไทยดำเนินงานเกี่ยวกับเครื่องใช้บริการ และความสะดวกต่างๆ ของกิจการรถไฟกำหนดอัตราค่าภาระการใช้การรถไฟบริการและความสะดวกต่างๆ ของกิจการรถไฟ จัดระเบียบเกี่ยวกับความปลอดภัยและความสะดวกต่างๆ 3.2 กรมโยธาธิการและผังเมือง ดำเนินการเกี่ยวกับการวางผังออกแบบควบคุมการก่อสร้าง ส่วนที่ 4 แนะแนวทางการนำสาระของข่าวไปใช้ประโยชน์ในการจัดการภาครัฐ 1. ภาครัฐควรดูแลตรวจสอบอุปกรณ์อะไหล่ทุกๆครั้งก่อนใช้งาน 2. ภาครัฐควรดูแลเรื่องสุขอนามัยและความปลอดภัยบนรถไฟ ส่วนที่ 5 สรุป ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยเผยความก้าวหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วน และโครงการก่อสร้างทางรถไฟสายใหม่ 2 เส้นทาง โครงการที่ก่อสร้างแล้วเสร็จจะเปิดให้บริการแล้ว 2 โครงการ และจะรองรับปริมาณการขนส่งสินค้าและขนส่งผู้โดยสารที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนเชื่อมโยงกับขนส่ง และประเทศเพื่อนบ้านได้ด้วย